ไปครับพาเที่ยวคลองถมถนนมหาจักรฝั่งนู้นเสือป่าดูดิว่าวันนี้วันที่ 22 เดือน 10 ปี 68 มันจะเหมือนเดิมไหมผมไม่ได้มานานมากๆแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าคลองถมของแท้เนี่ยทุกวันนี้มันเป็นยังไงไป ข้างหน้านี้น่าจะทางไป โรงพยาบาลกลางฝั่ง ขายจักรยานนะครับ ห้างร้านก็ยังเต็มปกตินะให้ผมแวะกินไอติมก่อน สักหนึ่งถ้วย เย้ได้มาแล้วครับเจ้านี้ ไอติมเมืองไทย เจ ต้องแวะเลย30 บาทครับ เดี๋ยวเดินไปดูโซนฝั่งนู้นฝั่งร้าน KFC เดินเลี้ยวเข้ามาตรงโรงเจตรงเนี้ย ปกติตรงนี้ จะแน่นเลยนะไม่มีล็อก โล่งๆแบบนี้นะครับตอนนี้ล็อกโล่ง เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน แต่ก่อนตรงนี้เป็นร้านขายอ c เซสซอรี่มือถือนะ อันนี้เปลี่ยนไปแล้วจำไม่ได้แล้ว เนี่ยใครจำโรงเจตรงนี้ได้บ้าง โซนตรงนี้นะ ไม่รู้ข้างหน้ามันยังเป็น KFC อยู่ก็ อันนี้เป็น ร้านส่งของไปเรียบร้อยแล้ว ดูแอบดูในซอกก่อน ในซอก ยังปกติอยู่นะ ก็ยังโอเคนะตรงนี้ร้านยังเยอะอยู่ในซอกก็เปิด ครบแทบทุกร้าน ร้านตรงนี้แต่ก่อนจะมีสารพัดอย่างครับเดี๋ยวนี้ กลายเป็น เน้นเป็น ขายพวกไฟนะครับ โซนนี้เป็นไฟ LED เยอะเลย เพียบเลยครับ จาก KFC กลายเป็น Amazon แล้วใช่ปะถ้าผมอ๋อนี่ไง KFC อยู่นี่ ที่มันขึ้นไปนั่งกินข้างบนได้ด้วย หมดตรงแต่ก่อนตรงนี้มันเป็น โซนขายข้าวก็ยังมีอยู่นะครับโซนขายข้าวอยู่ฝั่งโน้น เมื่อกี้เราเดินฝั่งโน้นนะครับผมเดินอ้อมมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับ แต่ก็มี ล็อกว่างๆย้ายไปล็อกโน้นล็อกนี้อยู่นะครับอันนี้จัดให้มันปกติไม่มีนะทางเดินแบบนี้กว้างๆแบบนี้ไม่มีนะ <laughs> แล้วเดินสบายครับใครอยากมาเดินเดินสบายแล้วโล่งๆจากโซนเมื่อกี้นะผมพาทะลุมาตรงนี้ปกติ ล็อกจะเต็มอะแต่ตอนเนี้ย <laughs> ประมาณนี้เดี๋ยวเราทะลุไปข้างหลัง ฝั่งน่าจะ ไอ้วรจักรป่ะฝั่งจักรยานนะครับเราจะทะลุไปทางนู้น นะครับเดินทะลุมาเมื่อกี้นี้ถ้าเลี้ยวไปนี่เดี๋ยวเลี้ยวขวาไป พวกร้านสหจักรยานพวกร้านจักรยานทั้งหลายเดี๋ยวเราแวะเข้า ในตึกก่อน อันนี้ ขายพวกประดับยนต์นะครับมาดูกันว่าเฮ้ยซอยนี้ก็ยังอยู่กันครบนะ ร้านก็ยังอยู่นะ ด้านล่างนะครับไม่เหงานะเหงาไหมถ้าอย่างนี้ถือว่าเหงาไหม นะครับ ก็พอได้อยู่นะข้างบนก็ยังมีร้านอยู่นะครับ พาแวะ ดูให้หมดทุกซอกทุกซอย นะครับพาวนเข้าไปในตึกปุ๊บ ออกมานอกตึก ฝั่งนี้ ฝั่งขายจักรยานก็ยังมีจักรยานขายอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าร้าน ผมจำชื่อร้านไม่ได้แล้วจะมี2ร้านในซอยร้านหนึ่งแล้วก็ร้านข้างหน้าเนี่ย ร้านหนึ่งนะครับ ฮะฮงก็อยู่ในนี้ตัวแทนชิมาโน่อะ เนี่ยนะครับ คงไม่ได้เดินไปแล้วล่ะวนๆอยู่แถวเนี้ยเราจะเลี้ยวขวาย้อนกลับเข้าไปใน คลองถมอีกทีนะครับ เลี้ยวเข้ามา ซอยข้างโรงพยาบาลกลางนะครับวันนี้ บ่ายสองครึ่งนะครับก็ ยังมีร้านเปิดอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเริ่มจะปิดหรือว่าเขาไม่มีร้านแล้ว <laughs> ฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยคึกคักอยู่แล้วนะครับปกติ เป็นกลายเป็นโกดังไปแล้ว ก็เนี่ยครับเหงาๆเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ มาครับวนเข้าไปแยกนี้แต่ก่อนสมัยตลาดมืดอะตรงนี้แบบโคตรคึกคักนะครับแต่ตอนนี้ ปิดทำเป็นอะไรแล้วไม่รู้ปิด สังกะสีหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรละเราก็เดินชมบรรยากาศ โอ้อันนี้ก็คึกคักนะ ถ้ากล่องเยอะๆอย่างนี้ก็แสดงว่าน่าจะแพ็คส่งนะครับ เนี่ย ขายหน้าร้านอย่างเดียวไม่ได้ต้องขายออนไลน์ด้วยนะครับถึง จะปัง <laughs> ขายออนไลน์แล้วก็ทำราคาสู้ให้ได้ เพราะว่าตัวเลือกมันเยอะขึ้นนะครับร้านค้าเราก็ สมัยก่อนก็ต้องมาคลองถมอีกการหนึ่งก็คลองถมตามแต่ละจังหวัดเดี๋ยวนี้มันมีออนไลน์เข้ามาสู้ด้วยครับ ไม่จำเป็นต้องออกนอกบ้านเลย <laughs> ส่งของถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ร้านแผงแบบนี้ก็ ลูกค้าประจำนะครับ ที่ยังซื้อขายกันอยู่ค่อยจะอยู่ได้นะครับประมาณนี้ก็ปรับตัวกันไปครับ นะครับเราวนมาที่ร้านขายไอติมตอนแรกที่ผมซื้อ30 บาทเมื่อกี้ละเนี่ยนะครับ ปึ๊บ ก็ยังโอเคอยู่นะไม่ถือว่า เหงาอะไรนะครับก็ยังมีคนเดินอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับ แต่มันก็ไม่ได้คึกคักแบบแต่ก่อนนะคือแต่ก่อนมัน แผงมันเต็มหมดอะร้านเช่ามันเต็มหมดแต่ตอนนี้มันมีร้านเช่าแหว่งๆไปบ้างในบางโซนนะครับ แล้วก็เปิดเป็นพวกร้านกาแฟ ร้านส่งของนะครับ เสือป่าไปดูหน่อยไหม มาเข้ามาแถบมือถือนะครับ ยังคึกคักอยู่โอ้ มือถือยังคงคึกคักอยู่นะครับเพราะว่า เรายังใช้มือถือกันเยอะอยู่
ถามได้นะคะ
นะครับ ระดับเทพอยู่ในเวิร์กนี้ทั้งนั้นนะครับ นักซ่อมมือถือได้ทุกอาการ มาเลยครับ ใครมีมือถือจะซ่อมเนี่ยเวิร์กนี้เลย เดี๋ยวผม ชี้ให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหน ป้าย ถนนเจริญกรุง เจริญกรุงซอย 17อ่ะ แล้วเราก็มานี่เวิร์กนี่เลยครับ Capital Plaza เนี่ยใครจะซ่อมมือถือเนี่ยเดินเข้ามาเลย โซนนี้เลย ถ้าใครจะซื้อ พวกเคสพวกอะไรเนี่ย เดินไปอีกหน่อยนะครับ แล้วก็เลี้ยวไปทางซ้ายมือ จะเป็นโซนถนนเสือป่านะครับ เนี่ยครับใกล้ถึงหัวมุมแล้วนะครับ เนี่ย ข้างในเนี่ยพวกเคสพวก accessory มือถือทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ในตึกนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ เราจะเลี้ยวเข้าไปได้ไหม ต้องเลี้ยวซ้ายไป พาแวะเข้ามาดูด้านในก็เนี่ยโซนมือถือยัง ร้านยังแน่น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  เต็มเต็มๆนะครับ มีล็อกว่างไหมไม่มีเลย ปึ๊บ แปลกไหมทั้งที่ พวกมือถืออะ ขายออนไลน์ก็เยอะนะ แต่โซนมือถือ เนี่ย ฝั่งนู้นขยายขึ้นไปโอ้ขยายขึ้นไปฝั่งนู้นแบบแน่นๆเลยแต่ก่อนฝั่งนู้นยัง มันไม่ใช่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ตึกมือถือแสดงว่าพวกเครื่องมือเนี่ย ยุบลง แต่มือถือเนี่ยขยายตัวขึ้น โซนเนี้ยจะเป็นมือถือหมดเลยนะครับเนี่ยประมาณนี้เวิร์กเนี้ย